สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดสเต็กนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันว่าขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะ ครับ มื้อนี้ก็เป็นสเต็กที่ผมเตรียมไว้นะครับ เป็นสเต็กหมูเนาะ ที่ผมทำเครื่องหมักเอาเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่เตรียมหมักไว้แล้วประมาณครึ่งชั่วโมง รสชาติก็จะเข้าเนื้ออยู่นะครับเนาะ อันต่อไป อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายครับ เฟรนช์ฟราย การทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยบ่ต้องทอดหลายนาทีเด้ ทอดแค่ 5 นาทีพอนะครับ อันนี้ก็เป็นนักเก็ตไก่ครับ นักเก็ตไก่ พอแล้วครับ อันนี้ก็ 5 นาทีกันครับ เพราะว่าถ้าซื้อตามตลาดนี่ก็จะทอดบ่โดนครับ เพราะว่ามันแป้งมันบางเนาะ เอ้ย บ่แม่นแป้งบาง แป้งมันสุกไว แต่ไก่มันน้อย เนาะ หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาน้ำมันเท การทอดสเต็กนี่ก็สิแบบทุกคนทั่วไปก็สิฮู้อยู่ดอก ว่าการทอดสเต็กเคยทอดจั่งใดจั่งใดอะไร มันกระเด็น นี่ครับ ผมก็สิหรี่ไฟ หรี่ไฟจักหน่อยเนาะ เนื้อสเต็กที่เตรียมไว้นะครับ เนาะ เดี๋ยวจะทอด พอทอดเราก็จะจัดจานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้าตาจัดจานเนาะ ครับ นี่ครับ หน้าตาก็เสร็จแล้วครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ แต่ว่ามันขาดผักเนาะ ขาดสลัดนะครับเนาะ จั่งใดก็คนที่เบิ่งอยู่ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ผู้ใดอยากกินสเต็กแบบประหยัดเนาะ ซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่ง ดีกว่าเราไปกินนำร้านเขา 100 กว่าบาท 150 บาทเนาะ ได้ชิ้นน้อยๆ เนาะ อันนี้เราสิกินจั่งใด หลายหรือน้อย เราเฮ็ดเอาเนาะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ